สรุปเนื้อเรื่องของ Ark of Omen ทั้ง ห้า เล่มในคลิปเดียวครับผม ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำไมมันถึงต้องขึ้นยานอวกาศกันทำไมไม่มีกล่อง boarding portal มาให้เราอยากหาซื้อกัน คลิปนี้จบครับผม มาเล่าเลยดีกว่า เริ่มที่เล่มหนึ่งครับ Abaddon Abaddon เนี่ยมีผลงานยิ่งใหญ่ก็คือการทำ Black Crusade แล้วสามารถทำให้ดาวเคเดียระเบิดบึ้มรวมถึงฉีกจักรวาลออกเป็นสองซีกได้ แล้วก็นึกว่าเนื้อเรื่องเขาจบแค่นั้นครับ แต่ไม่จบครับผม Ark of Omen เนี่ย Abaddon ได้รับข้อเสนอจาก Vastor Demigod ก็คือเป็นพวก Chaos God ระดับสูงครับ แต่ว่าไม่ใช่ เป็นพวก Chaos Demon ระดับสูง แต่ไม่ถึงขั้น Chaos God นะ ไม่ใช่อย่างพวก Khorne Slaanesh Tzeentch Nurgle นะ คือมันมัน down มานิดนึงอ่ะ มันมันไม่ถึงขั้น Chaos God อ่ะ ไอ้ Vastor มาเสนอกับ Abaddon ว่า Abaddon ถ้าแกอยากได้อาวุธที่มันโคตรเทพนะ เดี๋ยวกูสร้างให้ แต่มึงช่วยกูหน่อย กูอยากเป็น Chaos God องค์ต่อไป Abaddon บอกว่าก็ได้อ่ะ เออ ให้กูทำอะไรอ่ะ เออ กูต้องการหากุญแจว่ะ กุญแจเนี่ยว่ากันว่าถ้าเกิดเก็บครบปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้กูเป็น Chaos God คนต่อไปได้ เป็น Chaos God ตนที่ห้าอ่า ชื่อวาสทอร์ Abaddon ก็บอกอืมไม่เสียหาย เพราะว่าถ้าเกิดกูได้อาวุธโคตรเทพของของไอ้ Chaos God นี่มาเนี่ย กูเก่งขึ้น กูตี Imperial ได้ง่ายขึ้น ส่วนวาสทอร์ก็ได้เป็น Chaos God สมใจ ก็โอเคจับมือกัน สองคนนี้happy ดี นั่นคือจบเรื่องที่หนึ่งครับวาสทอร์กับ Abaddon จับมือกัน เรื่องที่สองครับ แผนการของวาสทอร์กับ Abaddon คือว่า ให้ Abaddon เนี่ย ส่งกองกำลัง Chaos ไปหากุญแจมาที่ดาวต่างๆ ยานต่างๆ ซึ่งไอยานเนี่ยครับก็คือยานเอ่อ Battle Hawk ที่มันลำใหญ่ๆอ่ะ ที่เราเล่น boarding action กันอะที่มันมีทหารขึ้นไปบนยานอ่ะ นั่นคือภารกิจของ Abaddon ครับ ต้องส่งตัวพวก Chaos ต่างๆ ขึ้นไปบนยานเพื่อหากุญแจให้เจอผมเก็บครบวาสทอร์ได้เป็น Chaos God แล้วคราวนี้ถ้าเกิดจะไปดำเนินการแบบขึ้นยานอย่างเดียวเนี่ยมันก็แบบ อืม เดี๋ยว Imperial Imperial เนี่ยมันจะรู้ว่า เฮ้ย พวกมึงทำอะไรแปลกๆกันวะต้องขัดขวาง ก็เลยอัญเชิญอันกรอนนะครับ อ่ะ มึงไปอาละวาดหน่อยดิ ให้แบบเขาไปวุ่นวายกับมึงเนี่ยแหละ พวกกูจะได้หากุญแจกันง่ายๆ อันกรอนก็ โอเค กูได้ตีพวก เอ่อ Imperial of Man ก็โอเคครับ กูลุยเต็มที่เลยครับ หากะโหลกหาเลือดส่งเทพคอน ผลงานดีมากครับผมฆ่ายับเลยครับ จนแบบดู stat ก็รู้ได้ครับ เพราะว่าตอนที่อันกรปล่อยโมเดลมาเนี่ย โคตรเก่งเลย นั่นคือเล่มสองครับ อันกรสร้างความวุ่นวายให้กับ Imperial of Man เล่มสามครับ เป็นหนังสือของวัสชอนมากครับผมวัสชอจะบอกว่าเออจริงๆเนี่ยมันเป็นคนขายอาวุธนะ ให้กับ Chaos God ทั้งสี่แต่คราวนี้มันรู้สึกว่ามันไม่พอใจมันอยากจะเติบใหญ่ยิ่งขึ้น เอาจริงๆผมค่อนข้างชอบ character ของวัสทอนะ มันดูเป็น demon ที่ทะเยอทะยานดีอะ ซึ่งแน่นอนครับ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะผม เบลากอร์ไม่พอใจเว้ย คือเบลากอร์มันเป็น เป็นแชมเปี้ยนมานานมากแล้วอ่ะ มันไม่ได้ยังไม่ได้เป็น Chaos God เลยอ่ะ แต่อีนี่อ่ะอยู่ๆมีเนื้อเรื่องโผล่มาไม่ถึงปีอ่ะ มันจะขึ้นเป็น Chaos God แทนกูแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ยอมครับผม ผลคือว่าในเล่มสามเนี่ยวัสทอทำภารกิจไปเรื่อยๆ เก็บกุญแจอยู่ ไอ้เบลากอร์โผล่มาครับ แล้วมา ตีกับเบลาไอ้ วัสทอนะครับ เป็น demon สองตัวตีกันครับ เบลากอร์ตีกับวัสทอ ซึ่งแบบ อะไรของมึงวะเบลากอร์ ไม่รู้เว้ย กูจะเอาให้เอามึงลงก่อนอ่ะ เพราะถ้าเกิดมึงเป็น Chaos God กูก็เป็นลูกน้องมึงดิวะ กูก็จะต่ำทั้งมึงดิ มันก็ไม่ยอม มันก็ตีกันยับเลยครับ สุดท้ายเบลากอร์กับว้าวผม วัสทอก็แบบแผนการชะงักไปนิดนึง คนก็เลยแซวกันว่า นี่มัน อะไรนะ เบจิต้าสไตล์ด้วยว่ะ เบลากอร์ Champion of the Imperium ครับผม ว้าว อยู่ๆก็มีคนมาช่วย Imperium ครับ นั่นคือเบลากอร์เฉยเลยครับ จริงๆไม่หรอก แม่งแค่หมั่นไส้บาสทอแหละ เบลากอร์อะ จบเล่มสามของวัสทอเข้าสู่เล่มสี่ของฟาไซครับ คือเราก็งงนะว่าฟาไซไม่เกี่ยวอะไรด้วย คืออยู่เป็น Tau ไม่ใช่เหรอ Tau ที่แบบ Chaos God จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนกับดวงจิตมันมีพลังงานไม่เท่ากับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแหละ ปรากฏว่า ในเล่มสี่ครับ ตอนนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าฟาไซฟาไซเนี่ย ฟาไซอัตนาเบิลทำภารกิจสู้กับออร์คอยู่ แล้วต้องการจะล่อออร์คให้มันออกห่างจากระบบดาวผม มันก็เลยไปที่ดาวอาร์ทัสโมล็อก กะว่าเออสู้ที่นั่นแล้วกัน สู้ที่พื้นดาวเนี่ยสู้กันได้ ออร์คก็โอเคครับผม เพราะว่าฟาไซเป็น ชาวที่มีชื่อเสียงมาก เนื่องจากว่ามันฆ่าพวก war boss ตัวโตๆได้อะมันทำให้ชื่อเสียงฟาไซโด่งดัง แล้วออร์คนี่ถือคติว่า ถ้าเกิดตัวเก่งกูตาย กูจะไปตามฆ่ามึงเพื่อสร้างชื่อเสียงครับผมทำให้ออร์คทั้งจักรวาลเนี่ยแห่มาหาฟาไซเว้ย ฟาไซก็บอกว่า อ้าวชิบหายแล้วทำไงดีวะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวกูต้านไว้ก่อน แล้วส่งสัญญาณความช่วยเหลือจากดาวของ ดาวหลักของพวกทาว ปรากฏว่า มันดันประจวบเหมาะตอนที่มันทำ Ark of Omen พอดีพวก Chaos เนี่ย มันก็เลยส่ง Chaos ก็เลยส่งผู้แบบยานลาดตระเวนส่งหน่วย เอ่อ demon ต่างๆ พวกคอร์ Berserker เนี่ยครับ มา ร่วมแจมด้วย ผลคือ ออคเห็น เฮ้ย เพื่อนมีคนมาแจมว่ะ ซัดดิวะ ออคก็ตีกับ demon ฟาไซก็แบบ อ้าว good job boy แต่ทั้งนี้นั้นครับ Chaos ก็แบบว่า เอ้า ภารกิจก็ต้องหากุญแจอ่ะเดี๋ยวกูไปตีกับท้าด้วยแล้วกัน อ้าวยังไงเนี่ย ออคเลยตีทั้ง demon ทั้ง Tau Tau ตีทั้ง demon ทั้งออค demon ก็ตีทั้ง Tau และออคคืออิลุงตุลังกันไปหมดครับผม ไม่รู้ใครเป็นใครอะตอนนี้คือใส่ ใส่นัวกันยับอะตอนเนี้ย แต่คือ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เอ่อตัวของฟาไซทำเนี่ยมันจะดีก็ตาม แต่ปัญหาคือมันเยอะเกินไปครับผม ฟาไซคนเดียวเนี่ยเอาไม่ลงครับ ตั้งรับดีแค่ไหนก็แบบมันเยอะอะมันเยอะมากอะผลคือการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ฟาไซเสียลูกศิษย์ที่รักไปถึงสองคนใช่ปะหนึ่งถึงสองคนผมจำตัวเลขไม่ได้ แต่คือเอาว่า คนคนที่ฟาไซรักและเป็นห่วงอะครับ ตุยเย่ ผลคือฟาไซโกรธแล้วไม่เคยมีเรื่องของนิมิตของฟาไซว่าเฮ้ยมันฟาไซเคยเห็นนิมิตใน จิตตัวเองว่าตัวเองเนี่ยถือดาบเล่มโตฆ่าฟันผู้คนจำนวนมากมาย แล้วก็ เออจักรวาลเป็นสีแดงฉานแหละครับ คือฟาไซเนี่ยเขาแซวนะเออเนี่ยมันจะโดนคอนครอบงำหรือเปล่า แล้วก็เป็นจริงในเล่มสี่ครับผมคือฟาไซเกิดความข้างแค้นโกรธโกรธแค้นมากเพราะว่าแค่เห็นออร์คกับ demon ฆ่าเพื่อนร่วมรบตัวเองก็โกรธอยู่แล้ว แต่ว่า ทางจักรวรรดิทาวไม่ช่วยเลย คือแบบอะไรวะ นี่กูช่วยมึงอยู่นะเว้ย แล้วมึงไม่ช่วยกูเหรอ ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่ว่า โกรธสิโกฮัง พ่อบอกให้โกรธ อันนั้นมันดราก้อนบอล เออเอาเป็นว่า คอนก็มาบอกกับฟาไซว่า โกรธสิฟาไซข้าบอกให้โกรธ แล้วฟาไซก็เหมือนกับได้ buff ได้ buff อะเออชัวร์ กระโดดไปกลางวงซัดพวกออร์คพวก Chaos ตุยเย่กันบาเลยครับ นั่นก็คือฟาไซเริ่มเข้าสู่หนทางของคอนนะครับผม ถ้าเกิด ทาง Games Workshop ดันเรื่องตรงนี้ต่อนะ เราจะได้เห็นฟาไซ Champion of Khorne ได้เป็นได้ครับ โอ้โห อันนี้เดือดๆเลยเล่มสี่ เข้าสู่เล่มห้าครับ ไลออนกลับมา ไลออนกลับมาแบบ อืม เหนือธรรมชาตินะผม เพราะอย่างที่รู้กันดีคือใน Warhammer เนี่ย อะไรที่มันเหนือธรรมชาติยัดเข้ามิติวาร์ปหมด เพราะในที่นั้นเนี่ยครับ กฎฟิสิกส์ไม่ทำงาน กฎของเวลาก็ปั่นปั่นป่วน ทุกอย่างดูผันผวนได้หมดนะผม ซึ่งไลออนโผล่มาได้ยังไง เขาบอกว่าไลออนอยู่ตื่นมาอยู่ในป่า แล้วเดินออกจากป่ามาก็เจอ โลก โฟร์ตี้ เค แล้วครับแบบ ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ คือไม่ คือเดี๋ยวเรื่องไลออนเดี๋ยวผมมีหนังสืออยู่เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะอ่านละเอียดให้ฟัง แต่ว่าเอาง่ายๆคือไลออนกลับมาแล้ว ภารกิจไลออนคือถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วก็ปราบพวก demon แล้วก็ไปรวบรวมพวก Fallen ให้อภัยพวกมัน แล้วก็รวม Dark Angel กลับมาเป็นหนึ่งเพื่อจะไปช่วย Imperium of Man นะผม แน่นอนครับไลออนเจอเจอเหตุการณ์นี้ก็ได้ไปเจอกับแซงกวิเนียสเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แซงกวิเนียสเจอดันเต้ด้วยดันเต้ก็แบบว่า เอ้า Primarch เหรอครับไลออนบอกว่าแล้วมึงเป็นใครทำไมมึงใส่หน้ากากของแซงกวิเนียสวะ ก็เลยคุยกันรู้เรื่องอ๋อนี่คือ ดันเต้ครับเป็น Space Marine ที่อยู่มานานมากแล้ว แล้วก็ เขารู้จัก เขาได้ใส่หน้ากากของแซงกวิเนียสที่เป็น Primarch ของเขาด้วยอ่ะ แล้วก็เหมือนไลออนทำภารกิจอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไอ้เจ้าดันเต้ก็บุกไปหาอันกอนนะผมว่าเล่มสองอันกอนอาละวาดอยู่ใช่ไหมก็ไปช่วยอาไซเอลผมตีกับอันกอนซึ่งดันเต้บอกว่าอ้าวความฝันกูเป็นจริงแล้วกูจะได้ตายแล้วกูขอบวกกับอันกอนเลยแล้วกันแน่นอนครับตัวละครระดับ Primarch ที่ ยิ่งใหญ่ อย่างอันกอนเมื่อปะทะกับแซงกวินีเอ้ยไม่ใช่ ปะทะกับดันเต้ จะเหลือเหรอครับดันเต้ยับครับผมคืออันกอนเนี่ย กาลิมานเอาไม่ค่อยจะอยู่นะครับนี่คุณเป็นแค่ดันเต้ครับนั่นดันเต้บอกโอ้ยแพ้แล้วแย่แล้วจะได้ตายแล้วเว้ยแย่จังเลย ประมาณนั้นซึ่งแน่นอนครับเมื่อดันเต้ใกล้ตายไลออนก็โผล่มาครับผมคือแบบ ดันเต้บอก shit ทำไมวะไม่ให้กูตายสักทีแล้วการกอนก็สู้เต็มที่นะครับซัดกันนัวเนีย ผลคือ ไลออนเอาโล่ขององค์จักรพรรดิเนี่ยฟาดใส่หัวอันกอนบึ้มระเบิดกับวาไปครับผม แล้วพี่จะถือดาบทำไมวะพี่เอาโล่ฟาดหัวเขาเนี่ยนะ ได้เหรอวะเอาเป็นว่าด้วยแสงองค์จักรพรรดิครับอันกอนจงกลับมิติวาไป อันนี้ตี demon หรือไล่ผี ประมาณนะครับนี่คือตอนที่สองที่สู้กันแล้วก็อย่าลืมครับว่ามันมีเรื่องของวัสทออยู่ ระหว่างที่อันกอนซัดกับพวก Imperial of Man อย่างเมามัน เอ่อทาวก็ตีกับพวก ออคพวก demon อยู่ฟาไซก็ซัดกับนูเนียนะครับ อาบาดอนกับวัสทอก็ได้สิ่งที่ต้องการนะผมมันคือทูชูชาผมเป็นเครื่องยนต์โบราณซึ่งว่าทอบอกว่าเนี่ยคือกุญแจดอกสุดท้ายที่เราต้องการ แล้วตอนจบก็คือ วัสทอได้ทูดูชาไปทูดูชาถ้าเกิดใครดูในเรื่อง Dark Angel Lion ที่ผมเคยทำไว้อะจะพูดถึงไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่มันเป็นรูปร่างคล้ายๆมนุษย์เนี่ยแหละ เออ แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์ทำให้ยานอวกาศเนี่ยวาร์ปเดินทางข้ามมิติวาร์ปได้เร็วมากเลยเป็นเครื่องยนต์พิเศษอะซึ่งแน่นอนครับวัสทอได้ไปแล้วเพราะว่าไลออนกับ แอสซาเอลแล้วก็ดันเต้ตีกับอันกอนอยู่ พออาบาดอนกับกับแวสทอได้ทูดูชาไปกุญแจครบก็กลับมิติวาร์ปไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ต่อไปนะฮะนั่นคือจบเรื่องราวของ Ark of Omen ทั้งห้าเล่มแล้ว สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถูกใจก็ขอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe ไปด้วยแล้วเจอกันในโอกาสหน้าครับ Brother.